ค่ะเรามาดูกรองน้ำมันเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ใช้ได้หลายรุ่นนะคะ Toyota TOYOTA TIGER นะคะ สองพันแปด สามพัน รถตู้ สาม แอล นะคะ แล้วก็ Mazda MAZDA fighter นะคะ Ford Ranger ตัวไม่ที่ตัวที่ไม่ใช่เทอร์โบนะคะ ตัวเทอร์โบจะใช้อีกตัวหนึ่งค่ะ อ่า เรามาดูกันนะคะ จะเป็นรูใหญ่นะคะ แบบนี้นะ รูประมาณเดี๋ยวนะคะ ประมาณเราไม่เจาะลงไปเนาะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิลนะคะ น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง มิลค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเจาะพลาสติกนะคะ จะได้เดี๋ยวจะเป็นสนิมนะคะ ประมาณ ยี่สิบสอง มิล แล้วก็หน้าแปน หน้าแปนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม มิล ความ ความยาวนะคะ ความยาวเวอร์เนียได้ไหม โอเค จับแบบนี้เลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลนะคะ ความยาว ความยาวนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ TOYOTA TIGER สาม แอล นะคะ Mazda Fighter Ford Ranger ตัวที่ไม่ใช่เทอร์โบนะ